สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ลุงพลสั่งอะไรมานะคะ ตอนนี้นะคะ ลุงพลสั่งอะไรมาอีกนะคะ มาเพิ่มแท่น บูชานะคะ นี่นะคะ เป็นที่แบบว่าวันฉลององค์ปู่นะคะอ้าวแอดเบนมาเหรอคะ สวัสดีค่ะ มาถึงเมื่อไหร่คะ
วันนี้ค่ะ
อ๋อนี่นะคะ ก็จะเป็นแท่น สำหรับเอามาวาง ที่ พานบายศรีนี่เองนะคะ ตอนนี้ยังไม่คว่ำลงเนาะต้องคว่ำลงอีกข้างหนึ่งใช่ไหม หรือว่าเอาไว้อย่างนี้เลย นี่นะคะ ตรงแท่นบูชานะคะ นี่ป้าก็นั่งอยู่คุมดูงานนะคะ ลุงพลก็ดูอยู่ข้างบนอยู่ตรงนี้นะคะ FC นะคะนี่ เป็นสำหรับที่วาง พานบายศรีนี่นะคะ
เอาต่อยกันทั้งเดี๋ยวนะ เราก็ได้ครับเราก็ได้
ทำแบบนี้ก็มันแข็งแรง
เข้ามาลุงวางเจ้าย่านอย่างนี้นี่ มันบ่ได้รุดง่ายนะน่ะโซ่สองเส้นมานั่น
นี่
ก็กันเนาะ
<laughs> ลุงหว่างตกใจนะคะ FC <laughs> ลุงหว่างตกใจเด้อพี่น้อง <laughs> ลุงหว่างบอกว่ากลัว ตกใจมืดมานึง <laughs>
โอเคครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตอัปเดตประมาณนี้ก่อนนะฝากที กดไลค์ใส่หัวใจนะ
มันดึงไม่ให้ยังเลย
อ้าวไปไหนแล้วโอ้ นี่โอ้ไปแล้วนะคะ ถึง8แล้วนะคะนี่ โอ้ทำอะไรคะ
ตั้งอย่าง
นั่นแหละเจ้าที่เห็นผมก็เห็นเขานี่
เออเหรอเห็นเท่ากันใช่ไหมเหมือนกันใช่ไหม
เห็นเหมือนกันเลย
เออเห็นเหมือนกันเลยนะคะ FC นะคะ รู้แน่ๆก็คือว่าแท่น
แห้งโอ้
ที่ทำ บายศรี ฉลององค์ปู่นะคะ
เอาลบมือเจ้าลบลุกแล้ว มันดอกใจเย็นเลยใจเย็นระวังน้ำเย็นดิ
โอ้ลุงพลขยัน
นะแผ่นหน้าเลยแต่ลงได้ เพราะถ้ามันเต็มที่อยู่ แต่แผ่นที่ลงไม่ได้ไม่เป็นไร เหลือไว้ใช้งานอื่น ไม่เป็นไร
ป้าก็ยืนถ่ายคลิปนั่งถ่ายคลิปอยู่นะคะ
เดี๋ยวครับ
เดียวครับ
ทีนี้นะผมบอก เอาไว้
รถที่มาส่งนะแท่นปูนนะคะ
ปูกระเบื้องเสื่อมเลย
รถมาส่งนะคะ ไม่ต้องใช้คนยกรถยกได้เลยนะคะ
เขาจะเอาทางเรียบขึ้นดิ
นี่นะคะ ป้านะคะ เสือพาไปแอนแฟมิลี่นะคะ แม่ดานะคะ
เรียบเอาทั้งน้ำขึ้นเลยนี่ แต่มันขัดเงาตัวนั้นน่ะ
งานยากอีกแล้วทุกวัน
เอาเห็นร่องรอยไปไหนเขาไปเพื่อจะปูกระเบื้องหรือว่าเทปูนอื่นเสริม ครับ เททับกัน
จะไปเทใส่ลงหนังว่าเขา ตัวเททำหลังเขาก็ดึงขึ้นเป็นแผ่นเป็นแผ่นหมดแล้ว
ไปรับเอาอะไรเขาเจ้าแบบนี้
ใช้แรงคนไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแท่นปูนนะคะ มันหนักมากนะคะ นู่นป้าบอกแล้วนะคะ <laughs> ป้าพูดบอกลุงแล้วนะคะ FC
ดีว่าเป็นปอดเป็นทุกว่า
ฮะ นั่น
แล้วก็หือไปลอยๆงานแล้ว
<laughs> อุ้ยป้าให้แล้วนั่นให้ลุง
ปาก
เอา
เห็นแบบสูบยาเมื่อกี้ หันไปข้างหลังไม่ได้กล้องไหม
กล้องมุกอายยังเหมือนนี้ออกปิดไหมล่ะ
ตั้งโตเลย กูบ่ได้ในกล่องเพิ่นก็ตั้งอยู่ถึง
เมืดมืดบ่แม่นมีแต่ยายเลยพุ่นทั้งเทิงหลับซ่าอยู่พุ่นเจ้าหันมาตะกี้
หันไปเพิ่นร้อนโตแล้วเขาท่านละว่าให้เพิ่นอยู่
ป้า <laughs> บ่แม่นมีแต่ยายเด้อข้างหลังน่ะเป็น10โตพุ่นเด้อ
ฉันว่าออกรถเช่นมันนี่ก็ดีนะรถแบบนี้นะ
ฮะ
มันเหนื่อย
ป้าจะออกรถเข็น
รถแบบนี้ได้ เอาไว้โยกเงื่อนไปพ่นนะเธอเห็นแล้วๆกับมือนะ
อ๋อ อ๋อป้าอยากออกรถแบบนี้นะคะ ไม่ต้องใช้แรงคน
ฮะ บอก
โอ้ป้าอยากได้รถแบบนี้นะคะ
เอาไว้เต็มมือเงื่อนไปพ่น
FC นั่นเอามาทำบ้านแบบนี้เลย ป้าบอกว่าให้ออกให้ลุงออกรถแบบนี้จะไม่ได้ต้องใช้แรงคนพุ่นนะ โอ้ย
เอาหัวมัน
โอ้
หมายถึงว่าเอาหัวมันตรงกัน
ถอดสายสวิงเนี่ยจะดันเข่าเซ็ตได้เลยนี่
โอ้
เอาให้ไฟไปมันเจ้า
เอาอี
ดันแจกแรก
คือว่างหลายแท้อีแดงสิบ่หักบ่
ดันเขาป่ะนี่
ฮะ อีสิบ่หักบ่ว่างหลายปานนั้นมันหนัก
ไป
แล้วใส่
โอ้
ฮะ
เขากอ
เขากอทึกร้อยสั้นเขาก็ใส่อิฐอันนี้ล่ะ
บ่
จะว่าอะไรอ่านหมอลำซิ่งกัน
อินนี่มันหนาเด้ป้า
แค่เป็นตะพังก็ดี
แข็งแรงปานนี้ได้เลยนี่
แค่เป็นตะพังก็ดี
เอ้ยโคกสมอเนาะ
อันนี้มันแข็งแรงมันหนา มันบ่แม่นออก
จักล่ะ
มันบ่แม่นแบบ
อย่าเริ่มนักอะไรหักบวบลงให้ยังไง
ถ้าเป็นอิฐบล็อกเป็นรูๆน่ะ โอเค มันบาง อันนี้มันเป็นแบบตัน
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
ใส่ไม้ย่าน้ใส่ไม้ก็ย่านเสียงรถเขา
โอ หลานพ่อแย่นี่แม่
อันนี้ก็
เล็กฟาดหัวเด้อ
เก็บถ้าเอาแบบ8 เมตรก็เราตัดแค่ตรงนี้ออกพอ
แมน
มาเอาลูกหมูมา
อย่าเฝ้าล่ะยกมันแล้วก็เป็นหยัง
คุณไหนเขาทำอย่างนู้นเอาลูกหมูไม่ค่อยมาคอยอยู่ว่าประเทศอย่างนั้นเนาะเกะกาเขาต้องซื้อ
คือรถไถก็ได้เพื่อน
รถไถ
รถไถของเจ้านั่นน่ะ
คือรถไถมันก็ได้ไป
จะลงมาหยัง
มันยังบ่ได้เรียบอยู่ในหันหมอง
เจ้าลงมาหยัง
ม่วงปลานั่น
เออ
ก็ได้ครับต้องเปลี่ยนผ่าน
ไปปานมันแล้ว คุณมันคัก
มันหญ้าหลายมันต้องควรหญ้าครับ
ไปปานมองนี่โอ้ย
เอา แต่ข่อยไปเกตแต่หญ้าซื่อๆข่อยยังเศร้าอ่ะบ่เกตดอก
ยังเต็มคออยู่ตอนนี้เต็มคออยู่
แค่ข่อยจูข่อยยังไล่จูแล้วเด้อข่อยบ่เกตแล้วกัน
ลุงจะเคลียร์พวกที่มันโผล่ออกมา มันจะได้ไม่โดนคนนะคะ ป้าอยากได้รถแบบนี้นะคะ FC <laughs> ป้าบอกแล้วบอกลุงว่าอยากได้รถแบบนี้นะคะ ทำไมถึงอยากได้ตอนมาทำบ้านนะจะได้ไม่ยกป้าบอกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ ทำไมป้าถึงอยากได้รถแบบนี้ไม่ต้องใช้แรงคนนะคะ FC นะคะ มันก็รู้สึกว่าสะดวกสบายหลายๆอย่างเนาะ นี่นะคะยกไปอีกแล้วนะคะท่านนะคะยกไปอีกแล้วนะคะมันยกได้เยอะอย่างนี้แหละป้าเลยอยากได้รถนะคะ <laughs> มันไม่ต้องใช้แรงคนนะคะ FC นะคะ
ตัดออกงามกว่า